โอเคครับ อยู่ร้านบางคล้าแอร์ซอฟนะครับ วันนี้มารีวิวเจ้าตัว Double Bell Glock สิบเจ็ด Gen สี่ เอ้ย Gen สาม นะครับผม อ่ะ เปิดกล่องกัน อันนี้เปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ up bearing แล้ว พร้อมเล่น หนึ่งพัน เอ้ย สองพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ฟรีค่าส่งนะครับผม มาเปิดกล่องนะครับ เปิดกล่องก็จะมีปืนกับ magazine นะครับสองอย่าง ตัวนี้ผมก็ล้างแล้วนะครับ เนื่องจาก up bearing เนาะตำหนิภายนอกนะครับ มีรอยตรงนี้ปกติ แล้วตัวนี้เป็นรอย รอยของตัว plate dot นะครับ ผมว่า plate dot ออก เพราะว่า มันใส่แล้วมันไม่สนิทนะครับ plate dot ใส่แล้วมันเอาง่ายคือใส่แล้วมันมันไม่สนิทอ่ะ มันไม่มันไม่ค่อย work กันเลย นะครับผม โอเค มาดูข้างในกันไปดูข้างนอกก่อน นะครับ นอกเป็นก๊อกสิบเจ็ดนะครับ ออสเตรเลียเก้าคูณสิบเก้านะครับ เป็นยิงลายก๊อกนะครับ ผมเป็นตัว Gen สาม นะครับ Made in Australia นะครับ แต่เปล่าเลยครับ เป็นการยิงลายลิขสิทธิ์แบบ แบบขอไปทีนะครับ คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าพวก Double Bell เนี่ย กับ Army หรือค่ายไหนก็ตามที่ยิงลายได้ลิขสิทธิ์เนี่ย มันของพี่จีนเนี่ย โดยเฉพาะค่าย Bell อ่ะเขายิงแบบ ไม่แคร์อยู่แล้ว เขาไม่กลัวครับ เขาไม่กลัวโดนฟ้องนะ นะครับ แต่ถามว่ารายละเอียดเขาคมชัดไหม ผมว่ายังไม่คมชัดเท่าของ Umarex นะครับ ด้วยความที่เป็น gen เก่าด้วยมั้งเขาเลยไม่ไม่ไม่ค่อยอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าเป็น gen ห้าเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเลี่ยงลิขสิทธิ์ละนะครับ เพราะว่าน่าจะน่าจะเกรงๆกันอยู่แหละ นะครับตรงนี้มันเป็น gen เก่า นะครับรายลิขสิทธิ์ผมว่ายังไม่ค่อยคมเท่า Umarex เท่าไหร่ นะครับ แต่ก็ถามว่าพอใช้ได้ไหมก็พอใช้ได้นะครับ ศูนย์หน้าหลังเป็นแบบแต้มสีธรรมดานะครับดูข้างใน ปึ๊บ อ่า ถือว่าสะอาดนะครับ ถือว่าสะอาดค่อนข้างใหม่พอสมควร นะครับ อ่ะอันนี้ผมฉีดซิลิโคนไปแล้วนะครับ ตอนนี้มันอยู่กับผมมาประมาณ สองสาม วันแล้วแหละ เพิ่งจะ เอามาถ่ายคลิปนะครับ ซิลิโคนก็เลยอาจจะ เหือดๆไปบ้างนะครับ มันจะแบบมันดูแห้งๆไปหน่อย นะแต่ผมผมฉีดไปแล้วแหละ ก่อนจะเก็บมันจะช่วงนี้อากาศร้อน ซิลิโคนน่าจะระเหยไว นะครับ การทาจระบีขาวเหมาะสำหรับกับปืนที่ยิงบ่อยๆนะครับ ถ้าท่านใดนานๆทีก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยซิลิโคนสักกระป๋องหนึ่ง ก็ถือว่าพอช่วยให้มันยืดอายุการใช้งานของมันได้ของวัสดุได้นะครับผม โอเคประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องล้างเพราะอันนี้ up การ up bearing ของผมคือการถอดล้างทั้งตัวอยู่แล้วนะครับ ไม่ใช่ปัญหา นะผมอ่ะลั่นไกนะครับเซตไกปุ๊บ ส่วนเรื่อง magazine นะครับ ให้ฉีดซิลิโคนย้ำว่าทุกกระบอกนะครับให้ฉีดซิลิโคนตรงนี้ ดึงออกมา ปิดตูดได้ก๊อกด้วยนะครับ ฉีดปึ๊ด ฉีด นิดนึงอย่างงี้ นิดนึงนะครับ อ่ะ เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับพร้อมยิงพร้อมยิงนะครับพาเช็ดซะหน่อย นี่ตัวนี้สภาพใหม่ครับแต่รอยมัน ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ต่อไปก็ชมการทดสอบยิงกันดีกว่าครับ โอเคครับมาทดสอบยิงเจ้าตัว Bell Glock สิบเจ็ด Gen สาม นะครับนี่ผมขออนุญาตใส่ไฟฉายนะครับเพราะว่ามันมีร่องใส่พอดีผมมีไฟฉายอยู่ตัวหนึ่งก็เลยเดี๋ยวจะมาเป็นแสงนำทางนะครับผมเพราะอย่างที่ผมบอกว่าผมไม่ใช้ลูกเรืองแสง นะเพราะลูกแม่งแพงแพงนะครับ ไอตัว taser ผมไม่ได้ห่วงห่วงลูกลูกแม่งแพงเกิน นะครับอ่ะ ใส่ลูกนะครับเราก็เลื่อนตรงนี้มาก่อนเติมแก๊สเลื่อนลงมา ให้มันเข้าล็อกนะครับแล้วก็เติมแก๊สนะครับผมช่วงนี้ใครใช้แก๊สสิบสองอยู่ drop แก๊สนะครับ drop แก๊สลงมาเพราะถ้าท่านไม่ drop เรียบร้อยครับเดี๋ยวสไลด์แตกนะครับผมช่วงนี้แก๊สสิบสองผมเลยยังไม่อยากเอามาขายเพราะยังไงผมก็ไม่แนะนำให้ใช้ไม่ใช่ว่าของหมดนะของมีเข้ามานะแต่ผมยังไม่สั่งมาเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนนะครับพยายามให้ฟลิกใช้แต่ อี ที พันก่อน นะครับหรือไม่ก็ให้ต่ำกว่านั้นก็ได้นะครับเป็นตระกูลเก้ากิโลนะตอนนี้เก้ากิโลใช้กับพวกปืนสไลด์โลหะยังได้เลยนะครับเพราะว่าอากาศร้อนนะครับ นี่ขนาดผมถ่ายรีวิวนี่เหงื่อยังซึมๆเลย ร้อนมากนะครับ อ่ะดูมานะครับ ไป เรียบร้อยถึงหน่อย มา มาวัดความแรงกันนะครับ เดี๋ยวไปฉายออกก่อน มันเกะกระนะครับ อ่า สองเก้าสี่ สองแปดหนึ่ง สองเก้าหนึ่งโอ้ความแรงน่ารัก ได้อยู่สองร้อยเก้าสิบนะครับสองร้อยเก้าสิบถือว่ากำลังดีนะครับผมโอเค ไปดูความแม่นยำกัน โอเคครับเป้าสิบเซนระยะสิบห้าเมตรนะครับมาดูว่าผมจะยิงโดนไหมนะครับ ได้อยู่ต้องสองนัดแน่ นะครับโอเคต่อไประยะสิบเมตร นะครับ โอเคครับระยะสิบเมตรเป้าสิบเซน นะครับผม ยิงได้ปกตินะครับลูกหมดสไลด์ค้าง โอเคไหมครับ เอาใช้เอาก่อน <laughs> โอเคไหมยิงได้ปกติลูกหมดสไลด์ค้างนะครับตัวปืนว่ามีปัญหานะครับผมอ่าอันดับแรกนะครับเล่นเสร็จแล้วเราแม็กออกก่อนนะครับส่วนเรื่องแมกกาซีนนะครับ ก็เอาไว้อย่างนี้ได้เลยนะครับแก๊สเรายิงออกไปประมาณสิบกว่านัดละถือว่าเราเคลียร์แก๊สได้ประมาณ สองในสามเอ้ย สองในสี่นะครับหรือประมาณครึ่งหนึ่งหรืออาจจะเกินครึ่งนะครับหรือหนึ่งในสี่นะครับก็ถือว่ามันมีแก๊สแก๊สรุ่นใหม่มีซิลิโคนในตัวนะครับมันไม่ใช่ปัญหานะครับผมอ่ายิงได้ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับแล้วยิงลูกหมดสไลด์ค้างแล้วเนี่ยเราทำยังไงอันดับแรกนะครับให้ดึงสไลด์ถอยหลังลงผมผมอธิบายแทบทุกคลิปกับไอตัวการตบแบบเนี้ยแต่ถ้าจะสงสัยมันมันจริงไหม โอ้ย ผมผ่านสงครามมาโชกโชนนะผมเห็นสไลด์แตกของผมตัวเก่าผมเนี่ยผมบอกเลยว่ามีรอยบิ่นรอยแตกของผมเนี่ยเกิดจากการผมตบทั้งนั้นอ่ะ มันเท่ไงแต่มันพังง่ายนะครับเพราะเปลี่ยนสไลด์ตัวหนึ่งก็ถ้าเป็นงานจีนก็ถูกหน่อยเจ็ดแปดร้อยถ้าไปใส่ของไต้หวันหน่อยมันก็จะอึดหน่อยแต่ราคาก็แพง นะครับซึ่งเราใช้วิธีการเนี้ยคือผมใช้สโลแกนที่เรียกว่า ดูแลถูกกว่าซ่อมนะครับก็จริง ใครเล่นตามที่ผมบอกเนี่ยผมบอกแล้วว่าไอ้เรื่อง O-ring เนี่ยมันมีโอกาสรั่วไหมมีครับเพราะว่าเขามีอายุการใช้งานของ O-ring เขาอยู่แล้วถ้าเราต่อให้เราเติมแก๊สไปยังไงหรือบางทีแบบอ่ายิ่งมือสองเนี่ยผมไม่สามารถเดาได้เลยว่ามันซื้อมานานแค่ไหนนะครับบางตัวซื้อมานานแล้วแต่ O-ring ไม่รั่วเลยก็มีนะครับเพราะอยู่ที่ว่าหนึ่งเราดูแลยังไงแล้วก็เราอัดแก๊สยังไงอ่ะพออาจจะมาถึงผมแล้วมันรั่วก็มีนะครับเพราะว่าบางทีอ่ามันเสื่อมอายุตามการใช้งานของอายุการใช้งานนะครับนะครับอ่านะวิธีการเล่นนะครับเล่นเสร็จแล้วลูกหมดสไลด์ค้างดึงสไลด์หลัง ลั่นไกแล้วก็ reset ไก แค่นี้ นะครับผมอ่า ง่ายๆอ่าสไลด์ปุ๊บดึง ลั่นไกเพื่อไม่ให้สปริง hammer ล้านะครับแล้วก็ reset ไก เพื่อไม่ให้เจ้าตัวสปริงไกมันล้านะครับ reset ไกทำยังไงแบบง่ายๆอ่านี่ลั่นไกแล้วนะครับไกมันตกแบบนี้สปริงไกเขาจะยืดออกประมาณนี้นะครับเราต้องการให้มันหดลงไปประมาณสัก ครึ่งหนึ่งนะครับมันจะไม่หดสุดแต่มันจะครึ่งหนึ่งนะครับโดยการ กดหัวลง อ่ะเดี๋ยวให้ดูกับเสื้อผมจะเห็นชัด นิดนึงแค่นี้เองนะครับหรือแม่ก็ ลั่นไกปุ๊บกดนิดเดียว มันก็จะบังนะดึงงี้ก็ได้ เนี่ยแค่นี้เองนะครับมันก็ reset ไกละนะครับผมโอเคเนาะประมาณนี้ครับท่านใดนะครับสนใจสั่งซื้อที่เพจ บี บี การเสริมเซาและ แอท bkairsoft หรือกดว่าเพิ่มเติมใต้ชื่อคลิปนี้ครับและ add ไลน์ add เฟซได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำนะครับไม่มีเก็บปลายทางแล้วก็นั่นแหละนะครับผมขอบคุณครับ